สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มาพร้อมโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับความยาว2นะคะเป็นชั่วโมงที่2ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะเด็กๆนำหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 นะคะเตรียมขึ้นมาเลยนะคะแล้วเปิดเข้าไปในหน้าที่118นะคะวันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างในหน้าที่118และ119นะคะยกตัวอย่าง4ตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆตั้งใจฟังถ้า เด็กๆไม่ตั้งใจฟังเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะเพราะว่าโจทย์ปัญหานะค่อนข้างยากเนื่องจากว่ามันมีตัวหนังสือนะคะมันมี ข้อความค่อนข้างยาวให้เราได้วิเคราะห์มันก็เลยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะก็ตั้งใจนะคะสู้ๆเนาะอ่ะเราดูที่ข้อแรกเลยค่ะตัวอย่างที่1นะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่118นะ คำชี้แจงคือแสดงวิธีหาคำตอบตรงนี้ค่ะทุกครั้งเลยก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำแบบฝึกทักษะอื่นๆแบบฝึกหัดอื่นๆนะคะให้อ่านคำสั่งก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะแสดงวิธีหาคำตอบคล้ายๆกับชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ข้อ1ทำความเข้าใจโจทย์เนาะอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็ตีความโจทย์นะคะวางแผนว่า โจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะใช้วิธีการดำเนินการยังไงจะบวกหรือจะลบเพื่อให้ได้คำตอบนะคะข้อ1นะคะช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดราตรี4เมตร25เซนติเมตรใช้ผ้าในการตัดชุดทำงานมากกว่าชุดราตรี1เมตร50เซนติเมตรช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดทำงานเท่าไหร่นะคะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ใจดีนะคะเขาให้ โจทย์ถามและโจทย์บอกก็คือเขาบอกเรามาแล้วว่าโจทย์ถามว่าช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดทำงานเท่าไหร่และโจทย์บอกว่าช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดราตรี4เมตร25เซนติเมตรใช้ผ้าในการตัดชุดทำงานมากกว่าชุดราตรี1เมตร50เซนติเมตรเขาใจดีบอกเราแล้วก็คือเขาวิเคราะห์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะเทคนิคของคุณครูคือเป็นการแบ่งวรรคนี่คือวรรคที่1นะคะวรรคที่2และวรรคที่3วรรคที่3โดยมากก็จะเป็นโจทย์ถามวรรคที่1กับวรรคที่2จะเป็นโจทย์บอกนะคะ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เรามาดูวิธีทำนะคะวิธีทำเราจะเขียนหน่วยการวัดความยาวก่อนเลยคือเมตรกับเซนติเมตรนะคะขั้นตอนการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาจะต้องเขียนข้อความด้วยนะคะ นักเรียนว่าข้อนี้จะเป็นวิธีอะไรคะ เป็นวิธีอะไร ถ้าเราใช้ bar model ในการหาคำตอบเนี่ย จะมองภาพออกชัดเจนมากเลยนะคะ เราดูนะคะ เขาบอกว่าช่างตัดเสื้อเนาะ ตัด เอาสรุปเลย ถ้าตัดชุดราตรีเนี่ยใช้4เมตร25เซนติเมตร แต่ว่าถ้าตัดชุดทำงานเนี่ยใช้มากกว่า อยู่1เมตร50เซนติเมตรเขาก็เลยถามว่าชุดทำงานเนี่ยต้องใช้ผ้าเท่าไหร่ เราจะทราบได้ยังไงคะ นำมาบวกหรือนำมาลบ นำมาบวกนะคะนำมาบวกนะข้อนี้ ใช้ผ้าตัดชุดราตรีนี่นะคะ อยู่วรรคแรกเลยนะ ใช้ผ้าตัดชุดราตรี4เมตร25เซนติเมตรค่ะนำมาบวกนะคะวรรคที่2คือ ชุดทำงานใช้ผ้ามากกว่าชุดราตรี1เมตร50เซนติเมตรบรรทัดนี้เป็นตัวบวกให้ขีดเส้นใต้ไป1เส้นนะคะ ด้วยไม้บรรทัดเนาะ คำถามก็คือใช้ผ้าตัดชุดทำงานไปเท่าไหร่เราก็จะมาทำการหาคำตอบกันนะคะ เราทำการบวกจากหน่วยเซนติเมตรก่อน 25 บวก 50 เท่ากับ 75 คุณครูขอไปเร็วนิดนึงนะคะ หน่วยเมตรคือ4บวก1 4บวก1เท่ากับ 5 ได้คำตอบแล้วให้ขีดเส้นใต้ไป2เส้นนะคะ ขีดเส้นใต้ไป2เส้น นี่คือบรรทัดตอบของเรา ทีเนี้ยเมื่อเรามาตอบนะคะ ในบรรทัดตอบตอบเนี่ยเวลาตอบโจทย์ปัญหา เน้นย้ำเลยว่าจะตอบตัวเลขอย่างเดียวนั้นไม่ได้ต้องตอบเป็นข้อความของคำถามนะคะ ต้องตอบว่าช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดทำงาน ง่ายๆเลยคือลอกวรรคที่3มาเลย ลอกโจทย์ถามมาเลยนะคะ ก็คือช่างตัดเสื้อใช้ผ้าในการตัดชุดทำงาน 5 เมตร 75 เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ข้อ2ในหน้า118นั่นแหละนะคะ อ่านโจทย์ก่อนทำความเข้าใจโจทย์ก่อนลูก อ่านโจทย์ก่อนค่ะ แล้วค่อยตีความนะคะ วางแผนว่าจะบวกหรือจะลบนะคะ ข้อ2ในการแข่งขันกระโดดสูง ธีระกระโดดได้2เมตร5เซนติเมตร ธีระกระโดดได้สูงกว่านิธิ17เซนติเมตร นิธิกระโดดได้สูงเท่าไหร่นะคะ โจทย์ถาม กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้ว โจทย์บอกก็บอกเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาวิเคราะห์ให้เราเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมคุณครูใช้เทคนิคการแบ่งวรรคค่ะ นี่คือวรรคที่1วรรคที่2และวรรคที่3วรรคที่3จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามวรรคที่1กับวรรคที่2จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ในขั้นตอนของวิธีทำนะ วิธีทำเกี่ยวกับความยาว เราจะเขียนหน่วยการวัดไว้ก่อนก็คือเมตรกับเซนติเมตรนะคะ แล้วข้อนี้เรามาทำความเข้าใจค่ะ ว่ามันจะเป็นวิธีอะไรวางแผนกัน เขาบอกว่า ธีระใช่ไหมคะธีระกระโดดได้2เมตร5เซนติเมตรธีระกระโดดได้2เมตร5เซนติเมตรนะแต่ว่านิธิ ธีระกระโดดได้สูงกว่านิธิ17เซนติเมตร ธีระนิธิเขาต้องการถามว่านิธิเนี่ยกระโดดได้ สูงเท่าไหร่ ข้อนี้จะเป็นวิธีอะไร ข้อนี้เป็นวิธีอะไรคะ ดูนะคะธีระกระโดดได้สูง2เมตร5เซนติเมตรค่ะลูกส่วนนิธินั้น เดี๋ยว เรายังไม่ทราบเนาะนิธิเรายังไม่ทราบแต่เขาบอกมาว่าธีระ กระโดดได้สูงกว่านิธิ17เซนติเมตรข้อนี้เป็นวิธีลบค่ะ ลบด้วยอันนี้ก็วรรคที่2เอาวรรคที่2มาเขียนค่ะธีระกระโดดได้สูงกว่านิธิ17เซนติเมตรเขียน17ให้อยู่ในหน่วยของเซนติเมตรนะคะแบบนี้นะหน่วยเมตรไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะหน่วยเมตรไม่มีไม่ต้องใส่ว่างไว้เลยนะคะบรรทัดนี้เป็นบรรทัดของตัวลบให้ขีดเส้นใต้ไป1เส้นนะทีนี้เราก็จะทำการลบนะคะบรรทัดนี้บรรทัดตรงนี้ค่ะเราจะเอาวรรคที่3มาเขียนนั่นก็คือนิธิกระโดดได้สูงบรรทัดที่3นะคะเป็นบรรทัดของโจทย์ถามนะคะเอาวรรคที่3หรือเอาโจทย์ถามมาเขียนเลยเนาะลอกมาให้หมดเลย เราก็จะดำเนินการลบค่ะ5ลบ17ลบไม่ได้นะคะ5มีค่าน้อยกว่า17ลบไม่ได้เราทำการยืมจากไหนยืมจากเลข2เลข2อยู่หน่วยเมตรนะลูก เลข2อยู่หน่วยเมตรเมื่อให้ยืมไปก็ไม่เหลือ5แล้วนะไม่ใช่5นะแต่กลายเป็น105ทำไมถึงกลายเป็น105ทำไมถึงกลายเป็น105คะ ก็เพราะว่า1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรยืมมา1เมตรก็เท่ากับยืมมา100เซนติเมตร100เซนติเมตรบวก5ก็เป็น105เซนติเมตรนั่นเองนะคะ105ลบ17เท่ากับ88นะคะส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ได้เหลือ2เมตรนะคะแต่เหลือ1เมตรเพราะว่าให้เขายืมไปแล้วไง1เมตรนะคะ ทีเนี้ย1เมตรไม่มีตัวลบอ้าวเราก็ชักลงมาเลยนะคะดึงลงมาเลยนั่นเองได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้ไป2เส้นเนาะอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ เวลาตอบโจทย์ปัญหาย้ำอีกครั้งว่าตอบตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้จะต้องตอบเป็นข้อความของคำถามนะคะเอาวรรคที่3หรือเอาโจทย์ถามลอกมาเลยว่านิธิกระโดดได้สูง1เมตร88เซนติเมตรเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อเนาะถ้าไม่เข้าใจมันเร็วไป KruWipha อธิบายเร็วไปเลยค่ะหนูฟังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้ค่ะลูก ต่อไป ข้อที่ 3 อยู่ในหน้าที่ 119 นะคะ หน้า 119 เนาะ หน้า 119 นะคะ อ่านโจทย์ทำความเข้าใจโจทย์โดยการอ่านแล้วตีความแล้ววางแผนว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ หาคำตอบได้ด้วยวิธีบวกหรือวิธีลบนะคะ ระยะทางจากบ้านไปวัด 350 เมตร ระยะทางจากบ้านไปวัดสั้นกว่าระยะทางจากบ้านไปตลาด 150 เมตร 70 เซนติเมตร ระยะทางจากบ้าน ไปตลาด เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ ขั้นตอนของวิธีทำเราก็ต้องแยกหน่วยความยาวก่อนนะ อ๋อลืมไปค่ะลืม กลับมาใหม่ แบ่งวรรคก่อนเลยนะคะ แบ่งวรรคออกเป็น3วรรค วรรคที่3นะคะ ระยะทางจากบ้านไปตลาดเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนวรรคที่1วรรคที่1กับวรรคที่2คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ในขั้นตอนของวิธีทำเราก็จะแยกหน่วยความยาวออกเป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะเขียน นำข้อความนะคะ มาเขียนในขั้นตอนของการแสดงวิธีทำเราว่าข้อนี้จะเป็นวิธีอะไร ระยะทางจากบ้านไปวัด350 เมตร แล้วก็ระยะทางจากบ้านไปวัดสั้นกว่าระยะทางจากบ้านไปตลาด150 เมตร 70 เซนติเมตร เขาถามว่าระยะทางจากบ้านไปตลาด ข้อนี้เป็นวิธีบวกค่ะ การบวกนะคะ เราจะเอาตัวเลขไหนเป็นตัวตั้งก็ได้นะคะคำตอบมีค่าเท่ากัน คุณครูยึดตามโจทย์เลยนะคะ ขอเร็วนิดนึง ก็จะเป็นระยะทางจากบ้านไปวัดตัวนี้เลยค่ะวรรคที่1ระยะทางจากบ้านไปวัด350 เมตร หน่วยเซนติเมตรไม่มี ในขั้นตอนของวิธีทำใส่เลข0ไว้นะคะ แล้วก็บวก ระยะทางจากบ้านไปวัดสั้นกว่าระยะทางจากบ้านไปตลาด ข้อความบรรทัดนี้ค่อนข้างยาว นี่ข้อความบรรทัดนี้จะค่อนข้างยาว มี2วิธีคือ ย่อความ ให้ได้ใจความ หรือ ใช้วิธีการ ลดขนาดของตัว หนังสือลง หรือจะขีดเส้นเป็น2บรรทัดนะคะ แล้วเขียนเป็น2บรรทัดก็ทำได้นะคะ ระยะทางจากบ้านไปวัดสั้นกว่าระยะทางจากบ้านไปตลาด150 เมตร 70 เซนติเมตร บรรทัดนี้เป็นบรรทัดตัวบวกให้ขีดเส้นใต้ไป1เส้นนะคะ แล้ว ตรงเนี้ยจะเอาวรรคที่3มาเขียนก็คือระยะทางจากบ้านไปตลาด ระยะทางจากบ้านไปตลาดทำการบวกค่ะ บวกหน่วยความยาวเซนติเมตรก่อน0บวก70ก็ได้70บวกได้ไม่ใช่ลบฉะนั้นบวกได้เลยนะคะ ต่อไป บวกหน่วยเมตร0บวก0ได้0 5บวก5เป็น0ใส่0ทด1 3บวก1เป็น4บวกตัวทด1เป็น5ก็คือ500นั่นเอง ไปเร็วหน่อยนะคะ อ่ะ บรรทัดนี้เป็นบรรทัดตอบละให้เราขีดเส้นใต้ไป2เส้นด้วยไม้บรรทัดนะ แล้วเราก็นำคำตอบที่ได้มาตอบในบรรทัดตอบ เราก็จะตอบเป็นตัวเลขไทยว่าระยะทางจากบ้านไปตลาดเท่ากับ500เมตร70เซนติเมตรนะคะโอเคเนาะขอไปเร็วหน่อยนะคะเราจำกัดด้วยเวลาตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างสุดท้ายละโอ้ตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ อ่านโจทย์ก่อนทำความเข้าใจโจทย์ก่อนแล้วค่อยตีความแล้วมาวางแผนว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบหาคำตอบได้แบบไหนนะคะ ข้อ 4 ระยะห่างระหว่างเรือเล็กกับท่าเรือ780 เมตร ระยะห่างระหว่างเรือใหญ่กับท่าเรือน้อยกว่าระยะห่างระหว่างเรือเล็กกับท่าเรือ230 เมตร90 เซนติเมตร เรือใหญ่อยู่ห่างจากท่าเรือเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้แบ่งวรรคเลยนี่คือวรรคที่1นี่คือวรรคที่2และนี่คือวรรคที่3ส่วนมากวรรคสุดท้ายวรรคที่3หรือถ้ามันเป็นการบวกที่มีการดำเนินการ2อย่างขึ้นไปมันอาจจะเป็นวรรคที่4นะคะมันอาจจะเป็นวรรคที่4ก็ได้แต่ว่าเรายังไม่ไปถึงขั้นนั้นเนาะโดยมากเลยคำถามจะเป็นวรรคสุดท้ายนะคะเนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่วรรคสุดท้ายส่วนวรรคที่1กับวรรคที่2เนี่ยจะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ซึ่งวิธีทำเราก็ต้องแยก หน่วยการวัดออกเป็นเมตรกับเซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วข้อนี้ เราจะหาคำตอบได้แบบไหน เรือเล็ก ไปถึงท่าเรือเนี่ย780เรือใหญ่ กับเรือเล็กระยะห่างระหว่างเรือใหญ่กับ ท่าเรือ เรือเล็กกับท่าเรือ780นะคะเรือใหญ่กับท่าเรือนี่น้อยกว่าเรือเล็กกับท่าเรืออยู่230 90เซนติเมตร เขาถามว่าเรือใหญ่อยู่ห่างจากท่าเรือเท่าไหร่ข้อนี้จะต้องเป็นวิธีอะไรจ๊ะ วิธีลบเด้อวิธีลบนะคะ อ่ะ วรรค วิธีลบ ต้องเอา เลขมาก มาเป็นตัวตั้งซึ่งจากโจทย์เนี่ย เลขมาก คือวรรคที่1นะถึงมันจะไม่มีหน่วยเซนติเมตรนะมันเป็นแค่700เมตรแต่700เมตรก็มากกว่า230เมตรอยู่แล้วดังนั้นต้องเอาวรรคที่1นะมาเป็นตัวตั้งนะคะวรรคที่1คือระยะห่างระหว่างเรือเล็กกับท่าเรือ780เซนติเมตร หน่วยเมตรหน่วย โทษทีค่ะ780เมตร หน่วยเซนติเมตรไม่มีใส่เลข0ไว้ค่ะลูก เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามันคือวิธีลบใช่ไหมเราก็เติมเครื่องหมายลบ เติมเครื่องหมายลบนะคะ บรรทัดต่อมาเอาวรรคที่2มาเขียนเลยระยะห่างระหว่างเรือใหญ่กับเรือเล็กน้อยกว่าอย่างนี้ย่อเอาให้ได้ใจความเนาะ230 เมตรกับ90เซนติเมตรค่ะ230เมตร90เซนติเมตรเนาะ บรรทัดนี้เป็นบรรทัดของ ตัวลบให้ขีดเส้นใต้ไป1เส้นนะคะ แล้วบรรทัดต่อมาบรรทัดนี้ให้เอาโจทย์ถามมาเขียนก็คือเรือใหญ่อยู่ห่างจากท่าเรือ แล้วเราก็ทำการลบนะคะลบหน่วยความยาวเซนติเมตรก่อน0ลบ9ลบได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ0ลบ9ลบไม่ได้นะคะจะต่างจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันเป็นวิธีบวก0บวก70มันบวกได้เลยไงแต่ถ้ามันเป็นวิธีลบนะลูกนะมันจะลบไม่ได้เนาะ เราก็ทำการยืมใช้คำว่ายืมนี่แหละนะเราทำการยืมจากหน่วยเมตร มีอยู่780เมตรให้ยืมไป1เมตรตัวก็จะเหลือเท่าไหร่ เอามาเพิ่มให้ตัวนี้ก่อนยืมมาก็กลายเป็น100ทำไมถึงเป็น100ลูก เพราะว่า1เมตรมันเท่ากับ100เซนติเมตรเนาะ ทีนี้100เซนติเมตรลบ90 100ลบ90ก็เหลือ10ส่วนฝั่งเนี้ย780ก็ไม่เหลือ780แล้วนะคะ780เมตรลบไป1เมตรก็เหลือ779นะคะเราก็ทำการ ลบนะคะหน่วยความยาวเมตรก็คือ779ลบกับ230 9ลบ0เหลือ9 7ลบ3เหลือ4 7ลบ2เหลือ5ข้อนี้ตอบ549ลบกันแล้วตอบ549ได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้ไป2เส้นเพราะว่ามันเป็นบรรทัดตอบนะคะแล้วเราก็มาตอบเป็นตัวเลขไทย ย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำหลายรอบมากเลยว่าการตอบของโจทย์ปัญหานั้นเราจะตอบเพียงตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องตอบเป็นข้อความของคำถามด้วยลอกมาเลยลอกวรรคที่3หรือลอกโจทย์ถามมาเลยว่าเรือใหญ่อยู่ห่างจากท่าเรือ 549 เมตร 10 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วตัวอย่างที่ 4 ประมาณนี้เนาะ ถ้า KruWipha อธิบายเร็วไป ขั้นตอนการบวกการลบหนูยังไม่เข้าใจนะคะ หนูก็ย้อนกลับไปดูได้เลยเนาะลูกเนาะ ฝึกบวกฝึกลบเยอะๆนะคะ เราได้ใช้ตลอดแหละนะคะ ฉะนั้นก็ฝึกไว้ ฝึกให้มัน จะได้บวกลบคล่องๆเนาะโอเค เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ โอเค ชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ